สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที บางยี่ขันนะครับประตูหนึ่งนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินที่ตลาดใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที บางยี่ขันนะครับไปเป็นตลาดอินดี้บางยี่ขันนะอินดี้ปิ่นเกล้านะครับ อันนี้พอพอลงมาที่ประตูหนึ่งเสร็จปุ๊บนะเราก็ต้องเดินย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไป ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะครับนี่เลย โอ้ <laughs> ก็คืออยู่ติดรถไฟฟ้าเลยคืออยู่ใต้รถไฟฟ้าเลยทุกคน นี่เลยเป็นบรรยากาศอู้ตลาด ร้านนี้คือเป็นสุกี้มีแบบหมูกระทะมีจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยเนาะ เฮ้ยอันนี้เขาเป็นแบบ ร้านของกิน cannabis อ๋อ cannabis ไปนี่ ตอนนี้เป็นแบบ ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะครับเดี๋ยวเราลองแบบเดินเข้าไปด้านในดูเนาะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบางอุ้ยนี่เป็นหมูกระทะ เข้ามาปลื้บ อุ้ยน้องหมา <laughs> น้องหมายักษ์ เข้ามาด้านนี้ก็มีร้านทาสีเจลมีร้านตัดผมเป็นแบบร้านทำเล็บอะไรเงี้ยนะแล้วก็ร้านแบบว่าดื่ม ดื่มดื่มร้านแบบ feel ดื่มดื่มอะไรเงี้ยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราพาแบบไปเดินดูบรรยากาศอันนี้คือซอยแรกเขาก็จะเป็นแบบว่า ซอยขายเสื้อผ้านะครับ อ่าเดี๋ยวลองว่าเป็นทาเล็บอะไรเงี้ยนะ ทำเล็บทำอะไรต่างๆนานา ซอยนี้ ไหนลองดูสิ เสื้อผ้าหนึ่งร้อยบาท วิเสื้อหนึ่งร้อย วิเสื้อตัวละร้อย ก็ชิลอยู่นะ ไปใส่ได้แบบชิลมากเลยกางเกงหกสิบเองวิทำไมกางเกงถูกจุง เราต้องดูแล้วป่ะนี่เห็นไหม เสื้อเดี๋ยวแบบขอเดินดูบรรยากาศก่อน อันนี้ ร้านแบบว่าของใช้ เสื้อผ้า อืมก็จะมีแบบว่าร้านเสื้อร้านอะไรต่างๆร้านเครื่องเงินนะครับ อ๋อด้านหลังมีของกินด้วยเหรอ นี่นี่นี่อันนี้ร้านทำเล็บร้านทำเล็บตลาดเยอะมากเลย โอ้ นี่มาด้านหลังมาด้านหลัง ไปเดินดูด้านนี้กันนะครับก็จะมีแบบว่าร้านอันนี้คือเป็นร้านทำเล็บร้านทำเล็บเยอะมากเลยไงเนี่ย <laughs> คือ เนี่ยทำเล็บทำเล็บยาวเลยโซนแรกล็อกแรกถ้าเราเดินเข้ามาจากรถไฟฟ้าปุ๊บเนาะล็อกแรกก็จะเป็น feel แบบนี้ละอุ้ยเสื้อผ้าเป็นแบบ ล็อกหนึ่งล็อกสองอะไรก็จะเป็นแบบโซนขายเสื้อผ้านะครับแล้วก็ล็อกถัดไป ล็อกสามก็เริ่มเป็นอาหาร ของกิน น้อง <laughs> เสื้อน้องลาบู เสื้อน้องลาบู อ๋อขนมเนี่ยมันมีแบบว่าเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวอย่างนี้ด้วยเนาะส้มตำอุ้ยยำอ๋อเป็นเมนูยำ อุ้ยเป็นตะแซ่บแท้ เหลาใส่บัว ทองแคง อุ้ยน่ากินมาก อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูก่อนลองดูซอยนี้ซอยนี้เป็นร้านน้ำ มีอะไรกินบ้าง เนี่ยร้านยำ โอ้ยขนมอ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นเส้นด้วย ปลา ปลาปลา ปลาทอด หมูปลาทอดก็น่ากิน โอ้ อ๋อนี่ไม้ละหกบาท เป็นแบบ feel หม่าล่า อ๋อกับข้าวลูกชิ้น ผัดหมี่ วันนี้ผัดหมี่ เดี๋ยวลอง กินอะไรดีนะ ซื้อไป ยี่สิบห้ายี่สิบห้า อู้เดี๋ยวนี้ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกอีสานก็ได้อยู่นะสามลูกสามลูกก็ยี่สิบยี่สิบยี่ห้าแล้วเดี๋ยวนี้สามลูกเล็กอะ <laughs> ทำไมอะ อ๋อ เนี่ยอุ้ยของกินแบบเยอะมากเลยอะ น้ำปั่นน้ำปั่นไปเดี๋ยวไปทางนี้ อร่อยห้า อร่อยให้ห้ามันน่าให้สิบ <laughs> ชื่อร้านนะ อันนี้แบบบรรยากาศในตลาดนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้าง หมูโอบ นี่อันนี้หมูทอดเหรอ ลูกชิ้นทอด มันทอด มันทอดมันทอดอุ๊ย อันนี้ไม้ละสิบบาท อืมน่าสนใจนะเนี่ย มันเป็นแบบปิ้งย่างเนาะ อุ๊ย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ อันนี้ผลไม้โอ้โหเป็นแบบว่าน้ำจิ้มแบบแซ่บๆมาหกกระปุกละหกสิบ เดี๋ยวเรา เดินไปยาวๆมีมีซูชิด้วย ซูชิ สิบชิ้นละสิบบาทสมมติก็ซู ซูชิสิบบาทอันนี้นะฮะไก่ทอด ด้วยเค้กสามชิ้นห้าสิบเครปเย็นยี่สิบ อันนี้เป็นแบบ ไอติมผัดนะครับ คือคนเยอะมากคือต่างชาติก็เยอะเมื่อกี้เดินผ่านคือแบบต่างชาติเยอะแยะเลยทั้งคนจีนทั้งคนแบบทั้งแบบ ฝรั่งอะเนาะ <laughs> ไม่รู้ชาติไหนเนาะแต่ก็คือรวมเป็นฝรั่งอะเนาะบาร์บีคิวสิบบาท ว้าว ว้าวอันนี้ก็น่ากิน ห้าแถมหนึ่ง แต่ว่าคือถ้าเป็นแบบ ขนมคือวันนี้เราก็ไปมาหลายตลาดเนาะแล้วก็ไปหาเดินเที่ยวนู่นนั่นนี่มาก็คือกินมาเยอะแล้วทุกคนเราก็อาจจะไม่ได้กินไม่ได้กินเยอะนะเพราะว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบวันสำหรับวันนี้คือตลาดนี้น่าจะเป็นตลาดสุดท้ายแล้วที่เราจะเดินเนาะเพราะว่าค่ำแล้ว เจ๊ตุ่น ส้มตำ
พอมาแล้วไม่รู้ชื่ออะไรก่อนไม่รู้ชื่อไม่ต้องคุย
โอ้ยเนี่ยแบบไอศครีมอะไรเงี้ยอู้หางหมูหางหมู โอ้มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งเป็นแบบเป็นถาดๆอย่างนี้ ร้อยแปดสิบ นี่ชุดรวมเกี๊ยวซ่า น้ำ เป็นไข่ สามไม้สามไม้ห้าสิบนะฮะ เนี่ย ไข่แบบนกกระทาสามไม้ห้าสิบ นี่ไม้ละสามสิบห้าบาท สามไม้หนึ่งร้อยสี่แถมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบ กุ้งหอยปูปลาเสียบ หกแถมหนึ่งสิบแถมสองฝั่งนี้หมาล่า หมูทอด อุ้ยแบบ ลมแรงลมเย็นเย็นอุ้ยข้าวคลุกกะปิแน่เลย อุ้ยน่าสนใจมากข้าวคลุกกะปิ เนี่ยข้าวคลุกกะปิน่ากินมากจานละห้าสิบเก้า โอ้ เดินเดินเดิน อุ้ย ของทอดต่างๆนานาอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ อ๋อ นี่กุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งร้อยกุ้งเผาร้อยเก้าสิบ หอยหวานร้อยยี่หอยแมลงภู่สี่สิบ อุ๊ยช็อกโกแน่เลย โกยากิฮะ ลมแรงมาก หอมหอมไข่เจียว นี่ขนมจีนนะครับ ขนมจีนขนมจีนน้ำเงี้ยวแกงไตปลา อุ้ยไส้กรอก ไส้กรอกไส้กรอก ชุดละห้าสิบ ไส้อั่วก็มี แต่นี้เป็นร้านน้ำปั่นนะครับเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆอู้นี่มีแบบว่ายำมีตำกุ้งสดอะไรอย่างงี้ด้วยตำกุ้งสดแปดสิบตำเหล่าปูมาร้อยยี่สิบนะฮะข้าวข้าวโพดกุ้งลวก ครับ น่ากินมาก เดินเข้าไปด้านในกัน อุ้ยอันนี้เราซื้อมาแล้ว อยู่ในกระเป๋า อยู่ในเป๋าผ้าเนี่ยทุกคนของเยอะของกินเยอะมากในเป๋าผ้าเนี่ย คือยังไม่ได้กินเลยแต่ว่าแบบว่าเดินเดินอีก เดินตลาดนู้นมาซื้อของกินเดินตลาดนี้อีกซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยนะอืมห้าสิบบาท ขนมนมเนย ด้านนี้ก็ อุ้ยเราไปซื้อข้าวไปซื้อข้าวหมก โอ้ยนี่เขามีข้าวหมกไก่ด้วย ข้าวหมกไก่อุ้ยไก่ไก่ย่าง เนี่ย ทางฮูลูหรือเปล่าเนี่ย มาล่านะฮะ โอ้โห สุดยอด น่ากินมากขนมถ้วยก็มานี่มีหนมถ้วยด้วยใครอยากกินหนมถ้วยมาได้เลยนี่หนมถ้วยหนมถ้วย เดี๋ยวเดินกัน ไก่ทอด คือแบบว่าอะไรที่มันกินง่ายสุดก็คือเป็นของทอดนะเนาะต่างชาติเขาก็แบบชินในการที่จะกินพวกแบบไก่ทอดเฟรนช์ฟรายอะไรที่มันแบบเป็นแบบ ทอดทอดย่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ปูม้าตัวละยี่สิบห้าบาท สี่ตัวร้อยนะครับ เฮ้ยข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ในหัว อ่ะเดี๋ยวไปเดินดูด้านนี้กัน ไก่ทอดไก่ทอด คือเราจะพยายามเราจะพยายามไม่กินอะไรที่มันเป็นแบบของทอดของมันเท่าไหร่ไงก็คือ <laughs> แต่ว่าในกระเป๋านี้ก็เยอะอยู่นะอยากกินยำอยู่แต่ว่าโอ้ นี่แปดสิบร้อยอ่ะราคาไม่แพงเลย มันแบบ ถ้าเทียบกับร้านอื่นนะไม่ใช่ว่าราคามันไม่แพงเลยแต่ว่าเทียบกับร้านอื่นแล้วก็ถูกอะโอ้โห หกลูกยี่สิบสิบลูกสามสิบเนี่ยสุดยอดมาก โอ้แจงจานหนึ่งแจง เอ้ย
ได้นมกี่ชิ้นคะ
<laughs> คนเยอะ มีผลไม้ด้วยเนี่ยด้านข้างจะเป็นร้านแบบ ร้านนั่งดื่มนั่งดริงนะครับปลาเผาปลาเผาชุดละร้อยหกสิบ อ่ะหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วด้านด้านข้างเป็นร้านนั่งดื่มนั่งดริงเนาะ อืม <laughs> เดินไปเดินมาปุ๊บเออไปซื้อแถวบ้านดีกว่า มันคือมันแบบจริงๆมันก็เป็นอาหารที่คล้ายๆกันกับตามตลาดแต่ละที่มันก็จะเป็นอาหารเหมือนกันนะเนาะแต่แต่ว่ามันก็แบบอยู่ว่าเราใกล้ที่ไหนแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ใกล้ที่นี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งที่บ้านแถวบ้านเราแล้วกันเนาะนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยตลาดอินดี้นะครับอินดี้อินดี้ปิ่นเกล้านะถ้าใครมาที่มาแล้วมาค่ำตรงนี้พอดีเนาะมาค่ำอาจจะมาค่ำตรงบริเวณตลาดอินดี้หรือว่ามาค่ำตรงเอ่อ เอ็ม อาร์ ที บางบางยี่ขันเนี่ยก็คือสามารถที่จะมาที่นี่ได้แล้วก็แวะมาที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าได้นะครับ ก็คือ ลงประตูหนึ่งนะครับ ลงประตูหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมา เอ๊ะ ถ้าเราขึ้นตรงนี้เราต้องเดินขึ้นนะเนี่ย ไป อันนี้คือแบบว่าพาทุกคนเดินดูบรรยากาศเฉยๆเนาะเพราะว่า ของกินเราก็เต็มกระเป๋าผ้าเลยตอนนี้คือหนักมาก ของกินเยอะมากแล้วก็ จะกลับแล้ว นี่ถ้าสมมติว่าใครแบบ ไม่อยากเหมือนเรานะไม่อยากไม่อยากเดินขึ้นนี่ตอนขามา ขามาใครจะไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ให้ลงฝั่งประตูสี่นะครับเนี่ยรถเขียวๆเห็นปะ รถเขียวๆตอนนั้นอะนั่งรถนั่นละไปแปดบาทเราก็ไปลงที่หน้าเซ็นทรัลได้เวลาขากลับมาก็คือนั่งรถจาก ตรงฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลตรงเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับแล้วก็นั่งมาลงตรงนี้เขาก็จะมาจอดให้ตรงนี้เลยเนี่ยบางยี่ขันประตูหนึ่งนะครับ เดินขึ้นแล้วกันขี้เกียจเดินไปฝั่งนู้นตรงนู้นมันมีบันไดเลื่อนแต่ว่าเดินขึ้นได้ไม่เป็นไร ไหนๆก็ ไหนๆไหนๆก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว นี่เดี๋ยวกลับไปแล้วก็ไปนั่งกินข้าวไปอาบน้ำกินข้าวเปิดแอร์ฉ่ำๆนอนอยู่บ้านเนาะ อ่า นี่ ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้านะครับ นี่คือแบบไม่ต้องกลัวว่าหาไม่เจอมาถึงปิ่นเกล้าปุ๊บยังไงก็เจอ มาถึงแบบเออมาถึงบางยี่ขันน่ะ ยังไงก็เจอนี่ นี่เลย ตลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซันจะกลับบ้านแล้ว เขาเปิดช่วงเย็นนะครับ ไป ปึ๊บ รถไฟฟ้า เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับบ๊ายบาย